สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวยำไก่แซ่บกันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหมักไก่กันไว้ก่อนเลยนะครับไก่ที่ผมเลือกใช้วันนี้จะเป็นเนื้อส่วนสะโพกครับอันนี้ก็เลาะกระดูกออกให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถใช้เป็นส่วนของอกหรือว่าจะเป็นเนื้อสันในก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการเลยนะก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมหมักกันไว้ก่อนเลยครับเกลือครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ เสร็จแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ ในส่วนของเนื้อไก่นะครับใครต้องการจะเพิ่มเป็นผงพริกปาปริก้าหรือว่าจะเป็นพริกป่นเกาหลีก็ได้ครับถ้าเกิดใครต้องการให้มีสีที่ออกเป็นสีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะ แต่โดยปกติก็หมักแค่นี้ก็พอแล้วครับเกลือน้ำตาลพริกไทยครับแค่พอมีรสชาติก็พอแล้ว นะครับพอสังเกตว่าน้ำตาลเกลือละลายเข้ากันดีครับแล้วก็คลุกกันทั่วเนื้อไก่ก็ใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะหมักเนื้อไก่อย่างน้อย1ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพื่อให้รสชาติซึมเข้าเนื้อไก่นะเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของแป้งที่เราจะทอดไก่กันเลยนะครับก็จะมีเป็นแป้งสาลีครับจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งเค้กก็ได้นะครับอย่างวันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ ใส่รวมกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ตรงแป้งส่วนนี้ครับใครต้องการให้มีรสชาติจะใส่เป็นผงปรุงรสเพิ่มลงไปก็ได้นะครับหรือว่าจะเติมเกลือน้ำตาลเล็กน้อยก็ได้เช่นกันครับ แต่เกิดเราไปทำเป็นข้าวยำไก่แซ่บอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะมีส่วนของน้ำยำอยู่แล้วตอนนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปรุงรสชาติลงไปในแป้งนะครับ พอคนเข้ากันได้ที่แล้วครับก็ใช้ได้แล้วนะนี่เดี๋ยวให้เราเตรียมแป้งอีกหนึ่งส่วนครับ ใช้เป็นแป้งที่เราผสมมาสักครู่ครับ ตักเข้ามาบางส่วนครับ ที่เราผสมแป้งเราต้องผสมเยอะหน่อยแล้วก็ใส่กระมังใบใหญ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราคลุกไก่ครับเราต้องใช้แป้งปริมาณที่มากหน่อยนะครับเพื่อให้เวลาที่เราคลุกไก่เสร็จแล้วนำไปทอดครับไก่ก็จะเป็นเกล็ดแป้งสวยครับดูน่าทานนะครับนี่แป้งส่วนนี้ก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป เล็กน้อยก่อนนะครับ คนผสมให้เป็นเหมือนแป้งชุบทอดนะครับ ขนาดนี้ได้แหละ นะครับ ผสมแป้งให้ได้ความข้นประมาณ อย่างเงี้ย ไม่ต้องข้นจนไหลเป็นสายนะครับแล้วก็อย่าให้เหลวเกินไปนะให้มีเนื้อแป้งพอสมควรครับ นี่เดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็หมักไก่มาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับคราวนี้ก็พร้อมนำไปทอดแล้วนะครับก่อนอื่นก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันไว้ให้ร้อนก่อนเลยนะครับแล้วก็เตรียมในส่วนของแป้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการสังเกตน้ำมันว่าร้อนได้ที่หรือยังครับก็ให้ดูลายน้ำมันนะครับถ้าเกิดลายน้ำมันยังเดือดออกข้างๆอย่างเงี้ยแปลว่าน้ำมันยังไม่ร้อนได้ที่ครับเพราะว่าเกิดน้ำมันที่ร้อนจัดแล้วลายน้ำมันจะเดือดขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ครับสังเกตดูลายน้ำมันนะจะลอยออกไปข้างๆครับ ปริมาณของน้ำมันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเกิดเราอยากให้ไก่ขึ้นเกรดสวยครับต้องใช้ปริมาณน้ำมันที่มากหน่อยนะครับกะว่าใส่ไก่ลงไปแล้วไก่สามารถลอยในน้ำมันได้ครับ ตัวนี้จะทำให้เราทอดไก่ออกมาได้เกรดสวยเลยครับเป็นเทคนิคเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันที่ผมวอร์มไว้ก็จะเริ่มร้อนได้ที่แล้วครับวิธีการเช็คน้ำมันง่ายๆครับใช้เป็นแป้งนะครับแป้งแห้งก็ได้นะโปรยลงไปครับถ้าเกิดเดือดฟู่อย่างเงี้ยแปลว่าร้อนได้ที่แล้วครับก็ให้เรานำไก่ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาใส่ใน กระมังแป้งเลยนะครับ วันนี้คลุกให้ไก่ กับแป้งเข้ากันดีนะครับให้แป้งเกาะทั่วไก่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทอด ครั้งเดียวให้หมดทุกชิ้นเลยครับ มีประมาณ4ชิ้นนะสำหรับวันนี้ครับ นะครับ คลุกให้แป้งติดให้ทั่วไก่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ พอแป้งติดได้ที่แล้วก็เขย่าแป้งออกครับสะบัดไปทางเดียวนะครับจับแล้วก็สะบัดไก่ลงไปทางเดียวนะ แล้วก็ นำมาชุบกับแป้งที่เราผสมน้ำไว้ครับ เอาขึ้นมาให้สะเด็ดแป้งก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปใส่ในกระมังแป้งแห้งอีกครั้งหนึ่งครับทำเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ในส่วนของไก่ครับเวลาที่เราทอดเราจะไม่คลุกแป้งรอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวแป้งแข็งกระด้างได้นะเราจะคลุกเสร็จแล้วก็นำลงไปทอดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทอด2ชิ้นนี้ก่อนครับเสร็จแล้วก็ให้เรานำไก่ที่เราชุบกับแป้งเปียกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คลุกกับแป้งแห้งอีกครั้งหนึ่งครับเวลาคลุกเราไม่กดอัดแป้งให้ติดกับไก่นะครับเราแค่ยกไก่ตลบไปมานะครับใช้เป็น2มือก็ได้นะครับแต่นี้ผมจะยกขึ้นมาให้ดูใกล้ๆก็เลยใช้เป็นมือเดียว นะครับ ให้แป้งเกาะกับไก่แต่ว่าไม่ได้แบบกดให้มันอัดแน่นลงไปครับ จับวางจับวางโยนไปโยนมานะครับเสร็จแล้วก็นำขึ้นมาสะบัดแป้งออกครับ เหมือนเดิมครับสะบัดไปทางเดียวอย่างนี้ครับ สังเกตดูนะ เห็นไหมแป้งจะเกาะไก่แบบเป็นเกล็ดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเวลาทอดก็จะฟูสวยเลย แล้วก็น้ำมันร้อนจัดนะครับต้องเช็คน้ำมันให้ดีนะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับก่อนจะนำไก่ลงไปก็สะบัดไปทางเดียวครับสะบัดทุบแป้งส่วนเกินออก แล้วก็ลงไปทอดได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับเราจะไม่คลุกไก่กับแป้งทิ้งเอาไว้นะครับ คลุกเสร็จแล้วก็นำลงทอดเลยนะ เกิดเราคลุกไว้นานแป้งจะเกาะไก่มากเกินไปครับแล้วก็ทำให้แป้งแข็งกระด้างได้ง่ายนะครับ พยายามตะล่อม แป้งแห้งให้ติดกับไก่ครับ สูตรนี้นี่ทำทานเองในบ้านก็ง่ายๆครับหรือว่าใครจะนำไปทำขายก็ได้เลยนะครับ อย่างตามตลาดนัดอย่างเงี้ยครับก็จะนิยมขายกันนะข้าวยำไก่แซ่บนะครับคนทานก็จะชอบทานเพราะว่ารสชาติจัดจ้านถึงใจครับเป็นที่ถูกปากคนไทยแน่นอนครับ สะบัดไก่ไปทางเดียวกันครับ ไก่ก็จะขึ้นเกล็ดดีครับตรงไหนแป้งยังไม่ติดดีก็แตะให้ทั่วนะครับแล้วก็นำลงไปทอดได้เลยครับ เทคนิคสำคัญนะครับขั้นตอนนี้ ถ้าเกิดอยากได้ไก่ทอดที่เกล็ดแป้งสวยดูน่าทานครับต้องวิธีนี้เลย เสร็จแล้วแป้งที่เหลือตัวนี้ครับเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวผมมีวิธีเก็บตอนท้ายให้ดูครับ ใส่ไก่ลงไปทอดตอนแรกก็อย่าเพิ่งไปขยับนะครับปล่อยไว้สักครู่นะให้แป้งเริ่มเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยครับพอแป้งเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็คนๆขยับได้เลยครับสังเกตดูเห็นไก่ไหมครับ แป้งที่เราทอดนี่ก็จะ พองเป็นเกล็ดสวยเลยครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับอันนี้ สังเกตดูน้ำมันนะครับเราต้องคุมอุณหภูมิให้ดีนะครับถ้าเกิดเราทอดปริมาณมากใช้กระทะใหญ่น้ำมันเยอะอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้ไฟกลางค่อยไปแรงหรือว่าไฟแรงเนี่ยนะครับสำหรับเตาตามบ้านนะอย่างวันนี้ผมทอดทั้งหมดไก่ประมาณเกือบๆ1 กิโลครับก็ใช้น้ำมันที่เยอะอยู่ครับเป็นลิตรกว่าได้เลย ก็ใช้ไฟกลางค่อยไปแรงเลยครับสังเกตดูน้ำมันให้เดือดขึ้นมาประมาณนี้ครับ แต่เกิดใครมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์จับอุณหภูมิได้เลยนะครับความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ170องศาครับอย่างถ้าเกิดเป็นไก่ตัวเนื้อส่วนสะโพกเนี่ยครับชิ้นค่อนข้างใหญ่นะผมจะใช้เวลาทอดอยู่ที่ประมาณ 10-12 นาทีขึ้นไปครับก็จะทำให้เราทอดไก่ได้เหลืองสวยแล้วก็สุกกำลังดีนะเรื่องของทอดนี่อุณหภูมิการทอดนี่สำคัญที่สุดเลยครับคุมไฟให้ดีๆเลยครับอาหารที่เราทอดเสร็จแล้วจะกรอบอร่อยครับน่าทาน เนี่ยครับตอนนี้เราทอดไก่ด้านแรกมาได้ประมาณ 5-7 นาทีครับสังเกตว่าแป้งเริ่มจะออกสีเหลืองหน่อยๆครับก็ให้เรา พลิกกลับหน้าได้เลยนะครับ แป้งก็จะเป็นเกล็ดสวยเลยครับดูน่าทานมาก นี่ถ้าเรากลับด้านลงไปทอดให้เหลืองอีกด้านเลยนะครับ เราจะกลับตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เหลืองได้ที่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทอดเนี้ยจะลอยในน้ำมันอยู่แป้งก็จะเหลืองต่อครับ นะครับตอนนี้ผมก็ทอดไก่มาได้เวลาประมาณ10 นาทีแล้วครับ อีกด้านก็จะเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไล่เอาความชื้นที่ขึ้นมาอยู่ที่หนังไก่ออกครับ ไก่เป็นเกล็ดสวยดีมากเลยครับ จะทำให้เวลาที่เราวางพักเอาไว้ไก่ก็จะกรอบได้นานเลยนะครับ กลับมาทอดอีกด้านหนึ่งครับ วิธีการสังเกตง่ายๆครับว่าไก่ที่เราทอดสุกหรือยังถ้าเกิดเราทอดด้วยน้ำมันที่เยอะอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดไก่ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแปลว่าไก่สุกได้ที่แล้วนะครับ ความชื้นจะน้อยลงก็จะลอยขึ้นมา ก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราทอดไล่ความชื้นอีกหน่อยครับจะได้กรอบได้นานขึ้นนะ นะครับคราวนี้ไก่ก็จะสุกแล้วก็เหลืองสวยดีทั้งสองด้านแล้วนะครับ ก็ให้เรานำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นไก่ทอดที่ สวยงามน่ารับประทานมากนะครับพักให้สะเด็ดน้ำมันดีก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มะนาวครับนี้เดี๋ยวเราคั้นน้ำรอไว้ก่อนเลยนะครับเวลาปรุงจะได้ปรุงง่ายๆนะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำมะนาวครับอันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ นี่ก็หั่นเตรียมไว้เลยนะ ต้นหอมครับ นี่ก็ หั่นซอยเตรียมไว้เช่นกันครับ ผักชีครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ ในส่วนของผักหอมเนี่ยครับเลือกใส่ได้ตามความต้องการเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีจะใส่แค่ผักชีฝรั่งหรือว่าต้นหอมอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นผักเครื่องหอมแล้วครับอันนี้ก็พักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำยำกันเลยนะครับ นี่ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดตามความต้องการได้เลยนะครับ ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ก็จะหั่นความมาหน่อย เสร็จแล้วก็ลงมือปรุงน้ำยำกันเลยนะครับก็ น้ำมะนาวครับ รสชาตินี่เราปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ พริกป่น แล้วก็ หอมแดงครับ <coughs> กลิ่นพริกป่นฉุนดีมาก ต้นหอม ผักชีฝรั่งครับแล้วก็ผักชีนะ ในส่วนของข้าวคั่วเราไว้ใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนแล้วข้าวคั่วจะดูดตัวน้ำยำไปหมดครับทำให้ไม่เกาะไก่นะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูก่อนครับว่าถูกใจหรือยัง แซ่บดีมากครับก็ไก่ที่เราสับไว้ครับ ใส่ไปได้เลย แล้วก็ข้าวคั่วครับ ปริมาณก็ตามความต้องการได้เลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ หน้าตาน่าทานมากครับ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยำไก่แซ่บ ขอลองชิมแบบที่ คลุก ไก่เรียบร้อยแล้วนะ แซ่บดีมากครับก็ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ ทำทานเองอร่อยแซ่บแล้วก็ได้ปริมาณสะใจแน่นอนครับ ทานเพลินเลยครับทำง่ายด้วย ทำขายก็ได้ครับหรือว่าใครจะ ทำทานเองที่บ้านก็อร่อยเช่นกันครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวยำไก่แซ่บครับ ไก่กรอบๆทานกับน้ำยำแซ่บๆครับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยฟินสุดๆแน่นอนครับเสร็จแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับนี่เลย น่าทานมากครับ ชิมนะ แป้งที่เคลือบไก่มีความฟูกรอบดีมากครับแล้วก็เนื้อไก่สุกแล้วก็ฉ่ำกำลังดีนะที่สำคัญคือรสชาติของยำนี่จัดจ้านดีมากครับอร่อยเหมือนทานที่ร้านเลยครับนี่เลย แต่ว่าไก่แบบ เต็มๆสะใจเลยครับ สุดยอดมากครับแล้วก็ในส่วนของแป้งที่เหลือนะครับอันนี้เราสามารถเก็บนำมาใช้ได้อีกนะครับก็ให้เรานำมา ใส่กระชอนร่อนได้เลยครับ นี่ครับแป้งที่เป็นก้อนแล้วก็เปียกพวกนี้เราไม่เอาแล้วอันนี้ก็สามารถเก็บใส่ฟรีซได้นานหลายเดือนเลยนะครับจะนำมาทอดไก่หรือว่าทอดอย่างอื่นก็ใช้ได้เช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันที่เราใช้ทอดครับอันนี้ก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะครับสังเกตดูนะพอน้ำมันเย็นตัวลงครับ แป้งผงๆพวกนี้จะนอนก้นอยู่ครับเราสามารถรินเอาน้ำมันใสๆด้านบนกรองออกไปใช้ได้เลยครับ ในส่วนของก้นกระทะก็ทิ้งไปได้เลยนะครับสังเกตสีของน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันก็ยังสีสวยอยู่นะครับอันนี้สามารถทอดซ้ำได้ประมาณ 3-4 รอบเลยนะครับถ้าเกิดเราคุมไฟได้ดีๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ